ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมที่ได้ดูอนิเมะเรื่อง dorohedoro หรือสาปพันธ์อสูรคงจะสงสัยกันว่า kaiman พระเอกของเราตัวจริงแล้วเขาเป็นใครกันแน่ ใครเป็นคนสาปเขาให้หน้าตากลายเป็นกิ้งก่า และไอ้คนที่อยู่ในปากของเขานั้นคือใคร วันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักตัวจริงของ kaiman นั้น เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ2เผ่าพันธุ์นี้กันก่อนครับ เผ่าพันธุ์แรกนั่นก็คือมนุษย์ และเผ่าพันธุ์ที่2ก็คือผู้ใช้เวท ซึ่งทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้มีรูปร่างที่คล้ายคลึงกัน ต่างกันที่อวัยวะภายในบางอย่าง ที่ทำให้ผู้ใช้เวทสามารถใช้เวทมนต์ได้ ซึ่งการใช้เวทมนต์ของพวกเขานั้นจะปล่อยออกมาเหมือนควัน และทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นอาศัยอยู่กันคนละโลก จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ใช้เวทสามารถใช้ประตูเวทมนต์ในการข้ามไปอีกโลกหนึ่งได้ จนพวกเขาได้พบกับโลกมนุษย์ และนั่นก็ทำให้มนุษย์พบกับความชิบหาย เหล่าผู้ใช้เวทได้ทดลองเวทมนต์ของพวกเขากับมนุษย์ทำให้เหล่ามนุษย์ล้มตายเป็นจำนวนมาก ตายเยอะจนร่างกองเป็นภูเขาเลยทีเดียว และเมื่อเวลาผ่านไปกองศพพวกนั้นก็ได้กลายเป็นหลุมลึกสีดำขนาดใหญ่ และถูกตั้งชื่อว่าโฮ จึงทำให้ผู้ใช้เวทเรียกโลกของมนุษย์ว่าโฮไปด้วย ซึ่งแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน มนุษย์หรือชาวโฮก็ยังเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ดี โดยต่อมาเราจะมาทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าไอโคแมนหรือเรียกสั้นๆว่าไอแล้วกันนะครับ ไอเป็นมนุษย์ที่เกิดและเติบโตขึ้นที่โฮ เขาอาศัยอยู่กับปู่ของเขา ซึ่งปู่ของเขาก็ถูกโจมตีโดยผู้ใช้เวททำให้ปู่กลายเป็นคนที่มีคอยืดยาว ถึงแม้เขาจะเกิดเป็นมนุษย์ แต่ความฝันสูงสุดของเขานั่นก็คือการได้กลายเป็นผู้ใช้เวท เพราะเขานั้นเกลียดตัวเอง เกลียดมนุษย์ที่อ่อนแอ ซึ่งไม่สามารถต่อกรกับผู้ใช้เวทได้เลย และอยากหลุดพ้นจากการเป็นเหยื่อของผู้ใช้เวท จนกระทั่งเขาได้ไปอ่านงานวิจัยของดร.คาซุคาเบะในการทดลองที่มีแนวคิดในการผ่าตัดนำอวัยวะของผู้ใช้เวทไปปลูกถ่ายให้มนุษย์สามารถใช้เวทได้ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ไอที่อ่านเขาก็มีความหวัง เขาไม่สนว่างานวิจัยจะมีความเสี่ยงหรือไม่ เขาได้เข้าไปขอร้องด็อกเตอร์เพื่อที่จะให้ด็อกเตอร์ผ่าตัดให้เขา ซึ่งด็อกเตอร์ก็ปฏิเสธไป เพราะมันอันตรายอาจจะถึงตายได้ แต่ไอนั้นไม่สน เขาได้ตามตื้อด็อกเตอร์จนสุดท้ายเขาก็ได้กลายมาเป็นผู้ช่วยของด็อกเตอร์ ซึ่งงานของด็อกเตอร์นั้นก็คือการรักษาผู้คนที่ถูกผู้ใช้เวทโจมตี ซึ่งส่วนมากผู้ที่มารักษานั้นก็ไม่เคยรอด และงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของด็อกเตอร์ก็คือการตามหาศพของผู้ใช้เวทเพื่อนำมาทำการวิจัย ซึ่งไอก็ช่วยงานด็อกเตอร์เรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งด็อกเตอร์ก็ได้รู้ข่าวมาว่ามีผู้ใช้เวทคนหนึ่งได้ถูกชาวโฮสังหารไป พวกเขาจึงได้เร่งรีบที่จะไปเก็บศพของผู้ใช้เวทคนนั้น แต่เมื่อพวกเขาไปถึง พวกเขาก็ได้พบว่าผู้ใช้เวทคนนั้นได้ถูกโยนลงไปในบ่อหรือทะเลสาบ ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งเน่าเสียและของเหลวสีดำ ด็อกเตอร์ที่เห็นว่าแหล่งน้ำเสียนี้มันอันตราย และก็ไม่คุ้มที่จะลงไปกู้ร่างของผู้ใช้เวท เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับ แต่ไอ กลับกระโดดลงไปในทะเลสาบนั้น เขาได้เก็บกู้ร่างของผู้ใช้เวทขึ้นมาได้ แต่ตัวเขานั้นก็เรียกได้ว่าเย็นครับ เพราะว่าน้ำสีดำในทะเลสาบนั้นเป็นพิษถึงขนาดกัดกร่อนร่างกายได้ ไอที่ร่างกายบางส่วนของเขาได้เน่าเปื่อยลง ก็ได้ขอร้องให้ด็อกเตอร์ผ่าตัดนำอวัยวะของผู้ใช้เวทมาใส่ไว้ในร่างกายของเขา เพราะยังไงเขาก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ด็อกเตอร์ที่ไม่มีทางเลือกจึงจำใจทำตามที่ไอขอ โดยการนำเอาอวัยวะของผู้ใช้เวทหลายคนไปเปลี่ยนถ่ายให้แก่ไอ ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่การทดลองนี้ประสบความสำเร็จ ร่างกายของไอค่อยๆดีขึ้น แต่ด็อกเตอร์กลับพบว่าไอนั้นมีบางอย่างที่แปลกไป และมันชวนน่าขนลุกมากๆ เวลาผ่านไปไอได้หายดี และเขาก็บอกลากับด็อกเตอร์พร้อมกับพูดว่าตอนนี้เขารู้สึกได้ว่าเขาได้กลายเป็นผู้ใช้เวทแล้ว แต่ผ่านไปไม่กี่วันด็อกเตอร์ก็ทราบข่าวว่าไอได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ซึ่งสาเหตุที่เขาเสียชีวิตนั้น ก็เพราะว่าไอได้เข้าไปหาผู้ใช้เวทและบอกว่าตัวเขาก็เป็นผู้ใช้เวทเหมือนกัน และให้พาเขาไปที่โลกของผู้ใช้เวทมนต์ด้วย แต่ผู้ใช้เวทกลุ่มนั้นกลับไม่เชื่อ จึงให้เขาลองทดลองใช้เวทมนต์ดู ซึ่งไอก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ สุดท้ายเขาจึงโดนผู้ใช้เวทกลุ่มนั้นกระทืบจนตาย หลังจากไอเสียชีวิต ด็อกเตอร์และปู่ของไอก็นำศพของเขาไปฝังไว้ วันเวลาล่วงเลยไปเป็นปี อยู่ดีๆ ไอก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เขาพบว่าร่างกายของเขามีความเปลี่ยนแปลงไป และแข็งแกร่งขึ้นมาก เขาได้ตามหาคนที่เขารู้จักไม่ว่าจะเป็นปู่หรือด็อกเตอร์ ซึ่งทุกคนก็ได้ย้ายไปที่อื่นหมดแล้ว เขาจึงไม่เหลืออะไรที่จะผูกพันกับโฮอีกแล้ว ซึ่งจู่ๆไอก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แล้วก็ได้มีหัวอีกหัวหนึ่งโผล่ออกมาจากคอของเขา และไอก็ได้หมดสติไป พอเขาได้สติอีกทีหนึ่งเขาก็พบว่าตนเองได้มาอยู่ในโลกของผู้ใช้เวทแล้ว พร้อมกับหน้ากากหนึ่งใบ ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ได้ใช้ชีวิตอย่างที่เขาฝันแล้ว ซึ่งลึกๆแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเขา เขารู้ว่ามีอะไรบางอย่างได้ควบคุมร่างกายของเขาอยู่ ซึ่งมันจะควบคุมร่างของเขาในบางครั้ง เมื่อเขาถูกเจ้าสิ่งนี้ควบคุม สติของเขาก็จะหายไป รู้ตัวอีกทีเขาก็อาจจะมาโผล่ในที่ใดที่หนึ่ง เพื่อที่จะให้ลืมเรื่องราวเหล่านี้ เขาพยายามไม่สนใจมัน และสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมา พร้อมใช้ชื่อว่าไอคาวาและลืมทุกเรื่องเกี่ยวกับไอโคแมน ส่วนตัวตนไอโคแมนนั้นก็จะถูกผนึกในส่วนลึกของจิตใจ ซึ่งตัวตนไอคาวาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย โดยไอคาวาเขาไม่มีความสามารถที่จะสร้างควันออกมา ให้เพียงพอต่อการใช้เวทได้ เขาจึงตัดสินใจไปเรียนที่โรงเรียนสอนเวทมนต์ และที่นั่นเขาก็ได้พบกับริสึตัวละครสำคัญที่จะมาเป็นคู่หูของเขาในอนาคต